ชิไอ้บ้าเอ้ยนี่ ลองเจอดาบนี่ไปหน่อย นั่นจะไม่ได้ผลเป็นครั้งที่สอง อี ตอบไปได้ทางไงก็ต้องเจอดิแกคิดอย่างนั้นเหรออ่อนแอวะ โถ่เว้ยอ่อนแอ
มันถึงจุดจบของแกแล้ว
นี่วันนี้จุดจบอะไรแกต้องหานี่แหละคือจุดจบของแก
อะไรวะเนี่ยเอ้ย ของแก วาซะแล้ว
ขนาดรอด้านหลังไม่ได้เลยโถ่เว้ยเอาลำแสงไปกิน
เออก็มาดิวะ
บริการถ้าสู้ต่อไปไม่ไหวเนี่ยต้องวาร์ปนี้ละ แกคิดจะดีจากฉันง่ายๆงั้นเหรอ อ๋อโถ่ย
เอาพลังนี่ไปหน่อย
โอ้มาเย่ละ เออเฮ้อกระจอกเชื่อบ้านฉันนึกว่าจะโหดกว่านี้ไม่ลงจบหรอกนะ ไอ้สารเลวหนีไปก่อนละ อ๋อ ฉันไม่สามารถ teleport ได้หรือเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ฮ่าแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ
ไม่มีทางเลือกมาดิวะ
อะไรอะไรทำไมคนรออืมเอาใส่มาดิ
ดูนี่เอ้ย นี่จะใส่ให้หมดโอ้
ดาบโง่โง่คิดจะใช้อีกงั้นเหรอ มันต้องเลเซอร์นะเว้ย
โอ้ไม่ต้องรีบป้องกันตัวแล้ว
ฮ่าฮ่า
พระเลเซอร์บีมโอมา นี่ฉันแพ้ได้ยังไงกัน
เฮ้ต้องมาแบบเพื่อสวยๆหน่อย
ยังสับตัวโอ้ เฮ้ฮ่าฮ่าแกได้ตายซะ มาเสียงเลยวะน่ะ ใครวะ
ต้องท้าเพราะกะโหลกของแกจะแตกไงล่ะมาจริงจัง
นายต้องการลูกมาเนี่ย โอ้โหกระโหลกแตกเลยตูไอ้วะเนี่ย เอ้นั่นไทยไทยพวกเราดีนะ
เฮ้ยมันไม่ต้องใช้แล้วเออมาดีวะตัวมีลูกเว้ย
โอ้ยเจ็บหัวชะมัดอีมีลูกกันเด้อเดี๋ยวเจอเลเซอร์เอ๊
สารประหยัดออกจากการต่อสู้ครั้งนี้พวกเราพบพวกมันแล้ว
เออ อืม โอเค ชิไว้คราวหน้าค่อยเจอกันใหม่อีกบาย
เออในสุดก็จบ
เฮ้ยโรดิโอแมน
คลาสสิกแมนต่างหากเอานี่ไป
อืมอุปกรณ์อะไรกันอ๋อฉันรู้แล้วต้องทำอะไรกับอุปกรณ์นี่
เดี๋ยว
แค่เอามันเข้าคอเหมือนคุณ
ไม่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 ต้องอย่างนั้นนี่เอาใส่แบบนี้
โอเคขอบใจมาก
จับมือฉันสิ
จริงเดี๋ยวฉันค่อนข้างจะหนักนะโอ้โอ้ ว้าว
ของของฉันได้รับแรงบันดาลใจมาจากไททันคาเมล่าแมนเพื่อสร้างฉันขึ้นมา
โอ้พวกคงไม่ต่อต้านพวกส้วมเราในการฆ่าส้วมหรืออะไรอะฮะ
แต่ฉันมาเพื่อพวกคุณทุกคนเผ่าก็พันธมิตรมีความหวังสุดท้ายเราคือกองกำลังสุดท้ายที่อยู่บนโลกเพื่อหยุดแว้งไวรัส skibidi Toilet สงครามครั้งนี้ไม่เกี่ยวหัวอาแวร์หรือผู้ต่อสู้แต่กับหัวหน้าอาแวร์
เดี๋ยวก่อน
พวกเราชาวคลาสเซตและต่อสู้พวกส้วมที่ภัยคุกคาม
โอเคคิดว่าไงคุณพูดเรื่องต่างๆเหมือนคนอื่นของคุณ
โอ้ฉันไม่เป็นเช่นนั้นเมื่อฉันพบไอ้เลวนั่นที่มันสร้างไวรัสนี้ขึ้นมาเราจะจำกัดพวกมัน
เจ๋งมาก
พวกคาเมราแมนตกในอันตราย โอเคเผาฉันกำลังจะไปช่วยพวกมันก็กำลัง
นายพร้อมจะฆ่าไอ้เลวนั่นหรือยังล่ะ
ใช่ ฉันพร้อมกับสิ่งนั้น
เนี่ยออกมาดูหน่อยโอ้ โอ้ไม่มันหมดแล้วจริงๆแฮะเฮ้ย ต้องใช้ jetpack เอาซะแล้ว